สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับสาลี่ในเทปวิดีโอนี้นะคะก็อย่างที่เพื่อนๆอ่าน title นั่นเองนะคะก็คือ title หัวชื่อวิดีโอนะคะก็คือ Make Up No Buy นั่นเองนะก็เป็น challenge challenge หนึ่งที่สาลี่ตั้งใจจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่คิดว่าจะเอามาเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยว่าว่าว่าทำไมถึงอยากทำเอ่อโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ challenge challenge นี้นั่นเองนะคะก็คือสาลี่ดูคุณมิเชลนะคะ หนึ่งสอง หกแปด นะก็เขาทำ Make Up No Buy เนี่ยจริงๆเขาก็มีหลายคนเขาทำเหมือนกันนะคะแต่ว่าสาลี่เนี่ยเนื่องจากว่าดูคุณมิเชลบ่อยแล้วคุณมิเชลเนี่ยเขาก็เริ่มทำ Make Up No Buy เนี่ยก็คือเขาจะตั้งกติกากับตัวเองนะคะว่าจะไม่ซื้อ Make Up แล้วก็เครื่องสำอางใดๆเลยนะคะเป็นระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งซึ่งแล้วแต่แต่ละคนเขาจะเซตไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะสามเดือนนะคะสาลี่ยังไม่เคยเจอใครเซตถึงหกเดือนมั้งนะคะยังไม่เคยนะคุณมิเชลเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะอยู่ที่ประมาณสาลี่จำไม่ผิดน่าจะเป็น สองสาม เดือนประมาณนั้นนะคะซึ่งสาลี่เองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเซตไว้สามเดือนเออ <laughs> สามเดือนเยอะเหมือนกันนะที่จะแบบว่าไม่ซื้อเครื่องสำอางใดๆเลยเพราะว่าสาลี่เป็นคนมีปัญหาโรคจิตคือจะต้องซื้อเครื่องสำอางตลอดเวลานะโดยเฉพาะเวลาที่แบบมีคอลเลกชันใหม่ๆขึ้นมานะคะสาลี่เริ่มทำตอนนี้นะคะวันนี้ตรงเดือนเนี่ยตรงช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะคะจะไปสิ้นสุดอีกทีก็ประมาณน่าจะเป็นประมาณกลางๆเดือน มกราคมกุมภามีนากลางๆเดือนมีนานะคะ ก็ตั้งใจว่าจะทำแท็กแท็กนี้เพราะว่าคือสาลี่เนี่ยเป็นคนที่รักชอบเครื่องสำอางก็จริงแต่ว่าคือตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วคือเราไม่อยากให้คอลเลกชันเครื่องสำอางของเราใหญ่โตมากเพราะว่า คือเครื่องสำอางมันก็เป็นแค่ส่วนส่วนหนึ่งของชีวิตเราไม่ได้อยากที่จะแบบสะสมมันจนถึงขนาดที่แบบมันใหญ่โตมีมากจนเกินไปแล้วเราไม่ได้ใช้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเช็ควิดีโอ makeup collection ของสาวๆเมืองนอกที่อเมริกาเนี่ยเขามีเป็นชั้นๆเป็นสิบสิบชั้นเลยอย่างเงี้ยแบบว่า blush on มีแบบ <laughs> ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะคะไฮไลท์มีสิบห้าไม่ต่ำกว่าสิบห้าอะไรพวกนี้คือสาลี่ตั้งใจว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับตัวเองคือเนื่องจากว่าเมคอัพที่เมืองนอกอ่ะสาลี่เข้าใจว่ามันถูกด้วยแล้วก็เนื่องจากว่าเราอยู่ณตรงนี้เป็น beauty guru ทาง YouTube อะไรแบบนี้นะคะก็มันจะต้องมีการทดลองสิ่งใหม่ๆมาเรื่อยๆมีการรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้มาเรื่อยๆก็อันนั้นเป็นข้ออ้าง <laughs> ข้อหนึ่งสำหรับ beauty guru ทั้งหลายนะคะก็คือสาลี่เองก็เป็นคนที่แบบว่าชอบลองอะไรใหม่ๆเหมือนกันเพียงแต่ว่าคือเหมือนตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วอ่ะคือเราไม่อยากจะมีคอลเลกชันที่ใหญ่เพราะเพราะว่าการมีของที่เยอะมากคือเราเลือกใช้แบบ คือเราเลือกใช้ไม่ถูกแล้วก็กลายเป็นว่าเราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตกลับไปดูคอลเลกชัน โต๊ะเครื่องแป้งของสาลี่เนี่ยสาลี่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะจริงๆถ้าเมื่อถ้าเกิดเทียบกับ Beauty Guru คนอื่นๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเวลาที่สาลี่จะซื้อของแต่ละอย่างสาลี่ค่อนข้างจะหาข้อมูลนะคะสาลี่ไม่ไม่อยากจะซื้อสเปะสปะแล้วก็แบบเสียเงินไปเปล่าๆซื้อมาห้าใช้ได้แค่หนึ่งอะไรแบบเนี้ยสาลี่อยากซื้อชิ้นหนึ่งแล้วคือแบบมันใช่มันโดนเลยเงี้ยคือไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราชอบจริงๆนะคะก็พยายามจะกำจัดคอลเลกชันตัวเองให้มันเล็กแค่นั้นนะคะเพราะอย่างหนึ่งถ้าเกิดขนย้ายหรือว่า คือเมคอัพมันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันถูกปะถ้าเกิดยิ่งเรามีมากแล้วยิ่งเราแบบใช้ไม่หมดคือเสียดายเงินเรื่องของเรื่องแล้วก็เลยคิดโปรเจกต์โปรเจกต์นี้มาว่าจะ freeze ตัวเองคือหยุดตัวเองสักแบบสามเดือนนะเพื่อที่จะแบบว่าเราจะได้มีเวลาเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าแล้วก็หยิบเครื่องสำอางที่เราที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้นะคะไม่ใช่แบบว่าซื้อของใหม่ตลอดเวลานะแล้วก็จะได้ จะได้ใช้หมดบ้างในบางตัวด้วยถูกไหมคะก็จะได้ให้มันหมดหมดไปแล้วก็จะได้เคลียร์สิ่งที่เราอยากจะใช้ให้หมดเพื่อที่จะแบบว่าเอออีกสามเดือนข้างหน้าเราก็จะได้ซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะก็ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าภายในสามเดือนนี้สาลี่จะแบบว่าไม่มีวิดีโอใหม่ๆมาเพราะว่าทุกวันนี้มีวิดีโอที่ plan ว่าจะทำเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่ได้ทำจะรีวิวนั่นรีวิวนี่ก็ไม่ได้ทำนะคะก็พอเราตัดเรื่องขอเหอะวิดีโอขอเหอะไปเนี่ยมันก็จะทำให้มีช่องว่างที่จะเราสามารถจะมาทำ tutorial how to แต่งหน้าหลายๆลุคอะไรแบบนี้อย่างลุคแบบนี้ที่สาลี่ทำอยู่เนี่ยนะคะก็จะได้มีในส่วนนั้นด้วยนะคะซึ่งสาลี่คิดว่ามันเป็น challenge ความท้าทายที่ดีตัวหนึ่งนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแบบ jump in นะคะมาร่วมจอยกับสาลี่ก็ได้ใครที่ดูอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำวิดีโอก็ตามก็ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่าตั้งเป้าตั้ง goal ของตัวเองว่าจะ freeze ไม่ซื้อของเลยสักหนึ่งเดือนอะสองเดือนก็แล้วแต่นะคะมาจอยกันนะคะคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าแบบว่ามาช่วยกันแบบสู้ๆฮึด <laughs> เครื่องสำอางมันเป็นตัวที่แบบว่าหลอกล่อเราแล้วก็แบบว่าทำให้เราใจอ่อนตลอดเวลาใช่ไหมครั้งนี้แหละเราจะแบบฮึดสู้กับมันสักสามเดือนนะคะว่าจะแบบว่าไม่ซื้อแล้วก็ ง่ายๆที่สุดเลยคือไม่พยายามเดินไปตามเคาน์เตอร์ <laughs> ไม่เฉียดไปตามเคาน์เตอร์นะคะอยู่บ้านก็พยายามแบบไม่เปิดเว็บไซต์ขายของอะไรพวกนี้ซึ่งสาลี่จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยเพราะช่วงนี้มันก็จะมีตัวใหม่ๆออกมานะ Naked ทรีนะแล้วก็มีคอลเลกชันหลายๆอย่างนะคะ แม็ก ก็ แม็ก ปีที่แล้วเนี่ยทำคอลเลกชันเยอะมากคอลเลกชันใหญ่และคอลเลกชันย่อยเยอะกว่าปีก่อนเยอะมากซึ่งแบบสาลี่แบบเฮ้ยมีคอลเลกชันทุกเดือนเลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะก็ เออบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อเหมือนกันเนอะเพราะว่าเวลามันออกสีอะไรใหม่ๆมากลับไปดูคอลเลกชันที่บ้านเอ้ยมันก็สีเดียวกันคล้ายๆกันนี่หว่าไม่ซื้อก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะก็อยากให้ อยากให้ตัวเองคิดมากขึ้นว่างั้นเองนะคะ เพราะจริงๆเป็นคนคิดมากในการซื้อเครื่องสำอางอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าณจุดนี้ที่ที่เราทำ Beauty Guru YouTube อะไรพวกนี้เราก็อยากลองสิ่งใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้แบบมีสิ่งใหม่ๆ ได้ลองด้วยนะคะ ทั้งแบบ blush on ออกใหม่ drugstore ออกใหม่อะไรพวกนี้ช่วงนี้มันล่อใจน่าดูนะ แล้วก็จะรีดีใจที่แบบ drugstore เมืองไทยเอาของอะไรใหม่ๆ เข้ามาขายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าใน สาม เดือนนี้สลีคงจะไม่ได้แบบว่ารีวิวอะไรใหม่ๆ ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ว่าพูดอย่างนั้นก็เหอะเพิ่งไปคว้าลิปสติกของ Revlon มา ไอตัวที่แบบว่าเป็นออกใหม่ล่าสุดอะเดี๋ยวเอามาสวอชให้ดูวันหลังนะ <laughs> นะคะ อันนั้นซื้อเก็บไว้แล้วนะซื้อเก็บไว้แล้วเผื่อแบบว่าอยู่ในช่วงที่แบบยังไม่มีวิดีโออะไรออกใหม่ก็เอาอันนี้มาสวอชให้ดู ประมาณนั้นนะคะ ก็ทีนี้พอเรา set goal ไว้แล้วใช่ไหมตั้งเป้าไว้แล้ว เราก็มี ของรางวัลไว้หลอกล่อด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเฮ้ยจริงๆหวังไว้มากเลยนะเนี่ยว่าว่าตัวเองอ่ะจะทำสำเร็จหวังหวังไว้มากสูงเหมือนกันว่าจะทำสำเร็จ แต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าตัวเองจะ fail ก็คือจะสอบตกนะคะ เพราะว่า เป็นคนมีปัญหาเรื่องการซื้อเครื่องสำอาง <laughs> เอาล่ะ มาดู goal มาดูของรางวัลนะ ว่าว่าถ้าเกิดว่าทำสำเร็จแล้วเนี่ย ตัวเองทำสำเร็จ สาม เดือนแล้วไม่ซื้อเครื่องสำอางอะไรเลย จะได้อะไรบ้างนะคะ ก็ สลี่มี wish list ตรงนี้นะคะ ก็สลี่คุยกับชาลส์ด้วยนะคะ คุณสามีด้วยว่าเออกำลังตั้งใจจะทำอันนี้นะ เขาก็เออเออน่าน่าทำนะ จริงแล้วอยากให้เราประหยัดตังค์ <laughs> นะน่าทำนะ โปรเจกต์นี้น่าสนใจนะอะไรเงี้ย แล้วสลิก็ชวนเขามาร่วมสนุกด้วยสลิก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสลิเขียน wish list นะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรพวกเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าสลิเนี่ยทำสำเร็จชาวต้องให้รางวัลสลี่ จากของใน wish list เนี่ยนะคะ ก็เป็นหนึ่งอย่างก็ได้สองอย่างก็ได้ หรือว่าแล้วแต่กี่อย่างก็ได้ แล้วแต่ให้รางวัลสลี่มานะคะ ก็ใน wish list ของฉันเนี่ยก็ มีของเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกัน ข้อที่หนึ่ง ซุกุ blush brush แปรงปัดแก้มซุกุ ไม่น้อยนะ เออ ราคาเนี่ยก็ไม่น้อยนะ คือรู้ใช่ไหมว่าสลี่เป็นคนแบบว่าชอบแปรงมากๆเลย แบบชอบอยากอยากลองแปรงอะไรพวกนี้นะคะ เออ อันที่สองก็เป็น แปรงของ Tree ยี่ห้อ Tree เหมือนกันนะคะ อันที่สามเป็นแปรงของแปรงหมดเลย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อันที่สามเป็นแปรงของ อาร์ เอ็ม เค นะคะ อันที่สี่เป็นลิปสติกนะคะ เป็น MAC Girl About Town นะคะสลี่ตั้งใจจะซื้อลิปสติกอันนี้มาแบบหลายเดือนมาก คือตัดใจซื้อไม่ได้สักที ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เพราะทั้งที่แบบชอบสีนั้นมากๆเลย แต่คือเหมือนกับว่ารอให้ใครบางคนมาซื้อให้ <laughs> นะคะ อันที่ ห้า เป็น Dior Eyeshadow Palette นะคะ สี Rosy Tan ซึ่งเป็นสีที่ขายดีที่สุดของ Dior เลยก็ว่าได้นะนะ ต่อมาก็เป็นเอ่อ Tom Ford Seductive Eye Rose Eye Color Quartz นะคะ อันนี้เนี่ยไม่มีขายในเมืองไทยจะซื้อให้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดูทดสอบนะ อันที่ เจ็ด เนี่ย เป็น Dior Eyeshadow Palette นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันใน Spring นะสลิเขียนไว้เบอร์ เก้าห้าสี่ เป็น Limited Edition แล้วก็เป็น Blush On Limited Edition ใน Spring ที่ยังไม่วางขายนะคะ เบอร์ก็เป็น เก้าสี่หก นะคะ Rivella Pink Rivella นะคะ ทั้งสองอันสุดท้ายเป็น Limited Edition เดี๋ยวกว่าจะถึง สาม เดือน ฉันว่า <laughs> wish list ตรงนี้คงจะเต็มไปเรื่อยๆ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยมีอยู่แค่ หก ข้อ แล้วพอคุยกับน้องโบไงว่าเออจะทำอันนี้อะไรเงี้ย โบก็เอานู้นอันนี้มาล่อก็เลยแบบว่าเฮ้ย เพิ่มข้อ เจ็ด เพิ่มข้อ แปด เดี๋ยวคอยดูดีกว่าจะถึง สาม เดือนเผลอๆหน้าที่ สอง หรือเปล่า <laughs> นะก็ ประมาณนั้นนะคะ ตั้งใจว่าว่าจะทำแล้วก็อาจจะมีของรางวัลให้ตัวเองนิดนึง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่จะเลือกของรางวัลให้ก็จะเป็นชาลส์เดี๋ยวพอจบ สาม เดือนแล้วเนี่ยสลิจะเอาชาลส์มานั่งคุยด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็มาคล้ายๆกับว่ามาทำ haul วิดีโอให้ดูเนี่ยว่าเออชาลส์ไปเลือกอะไรมาเป็นของรางวัลให้ให้สาลีบ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะแบบว่าอดใจรอ <laughs> haul วิดีโอ haul นั้นนะคะ คงจะไม่เจอขอเหอะในอีก สาม เดือนนี้หวังว่าเป็นเช่นนั้น หวังว่าคงจะไม่สอบตกนะ แล้วแบบไปซื้อนู่นซื้อนี่มาคงจะไม่นะคะสลี อยากทำให้สำเร็จนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะจอยกันนะคะ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ แล้วก็แบบว่ามาให้กำลังใจในแต่ละวันสู้ๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่จริงๆสำหรับคนที่แบบทำวิดีโอเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะ เอาละค่ะ ก็วันนี้จะมาบอกแค่นี้มาอัปเดตเท่านี้นะคะกับโปรเจกต์ Challenge นี้ Make Up No Buy นะคะเดี๋ยวยังไงสลี่มาอัปเดตตอนสิ้นเดือนตอนช่วง Favorite อะไรเงี้ยมาอัปเดตว่าเฮ้ยเดือนนี้มันมีอะไรล่อตาล่อใจอะไรที่แบบว่ามาทำให้กิเลสของฉันขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นปรี๊ดอะไรแบบเนี้ยก็ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้สลิปไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย